ว่า ระบบการล็อก แบบไหนมันดีอ่ะอ่ะเรามาคุยกันเรื่องระบบการล็อกก่อน ระบบการล็อกมีไว้สำหรับมีดพับ มีดพับคืออะไร มีดพับคือมีดที่พับได้ เชื่อครูกวนตีนเหรอ <laughs> จริง มีดพับคือมีดที่พับได้ มันเกิดมาจากมีดบัก มันเนื่องจากว่าเวลาทหารเอาไปใช้งานอ่ะ เนี่ย เป็นดาบก็ไม่เป็นดาบก็ไม่คล่องตัว เป็นดาบปลายปืนเขาก็มีแล้ว หลังจากแต่ก่อนมันมีมันมีปืนและดาบ มันมีดาบปลายปืนถูกไหมดาบปลายปืนสามารถถอดมาใช้งานปกติได้นะ แล้วก็จะมีซองเก็บดาบปลายปืนด้วย เพราะดาบปลายปืนอ่ะมันใช้ประกอบในการรบได้สมัยก่อนอ่ะ พอมันรบกันไปสักพักสักพักหนึ่งมันก็เริ่มมีความรู้สึกว่ามันรบกันน้อยลงละ มันเริ่มจะกลายเป็นสงครามเย็นละ เขาก็ต้องมี engineering มาจับกับตัวพวกตัวทหารเนี่ยว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดีว่าทำให้ทหารเรา carry ของไปทำให้มัน smart มากขึ้นเล็กมากขึ้นนะเขาก็เลยคิดเอ้ยงั้นมีดพับได้ดีวะ ก็เลยเกิดระบบมีดพับ พอมีดพับได้แล้วไงอ่ะพอพับได้ก็ต้องพับกลับได้พับไปพับกลับแต่ก่อนไม่มีล็อก พอทำไปทำมาเฮ้ยงั้นมันควรจะมีล็อกไหมวะ มันก็ทำล็อกสิวะอ่ะ พอทำล็อกล็อกแรกๆที่เขาทำคืออะไรอ่ะล็อกแรกๆก็คือ back lock นะครับล็อกอยู่ที่หลังอ่ะหรือ triad lock อะไรก็ตามล็อกที่มันอยู่ด้านหลังอ่ะเขาเรียก back lock สวัสดีครับคุณโนเอลหายไปเป็นเดือนจะมาที่เอาสักทีเลย หา balance ตัวเองไม่ค่อยเจอครับ <laughs> สมดุลไม่ค่อยมี <laughs> มีสมมาตรก็ไม่มีสมดุลก็ไม่มีชีวิตเอียงกระเทเล่ไปหมดเลยผมต้องมาปรับสมดุลตัวเองใหม่ นะฮะคือเวลาผมทำอะไรเนี่ยผมจะทำแม่งอยู่อย่างเดียวเลยเหมือนเวลาผมแดกกินข้าวไข่เจียวอ่ะผมจะแดกกับข้าวไข่เจียวอย่างเดียวเลยอย่างมากก็มียำปลากระป๋องแต่พื้นฐานต้องข้าวไข่เจียวโปะผมจะกินอยู่อย่างนั้นกิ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 นจนนึกขึ้นได้ว่าอ้าวไอ้เหี้ยไข่ไข่ดาวมันก็มีนี่หว่ากูก็เจียวไข่ดาวแล้วก็ทำแต่ไข่ดาวเว้ยจนมันนึกอ้าวเหี้ยไม่ได้ครูแว่นมึงจะทำไข่เจียวอย่างเดียวไม่ได้มึงต้องทำไข่ดาวบ้างมึงต้องทำไข่ขยี้บ้างมึงต้องทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันมึงจะได้กินหลายๆไข่จะได้มีหลายๆงานออกมาผมว่าเออใช่ใช่ใช่เริ่มเริ่มดึงสติตัวเองกลับมา ก็เลยเอ้ย งั้นเราต้องทำงานที่หลากหลายเราเราเราอย่าพุ่งอย่างเดียวงานบางอย่างมันจะหายไปเลยเหมือนที่ผมหายไปอ่ะ